ผมขอก่อนจะจบรายการวันนี้ฮะเปิดอีกหนึ่งคลิปวันนี้อีซอขยี้ข่าวโพสต์เอาไว้บอกว่ามีหนุ่มเกณฑ์ทหารขอระบายอารมณ์หน่อยระบายอารมณ์ที่ว่าคืออารมณ์ความในใจคุณผู้ชมถ้าใครมีญาติพี่น้องต้องไปเกณฑ์ทหารไปเกณฑ์ทหารเสร็จปุ๊บต้องไปรับใช้ชาติแต่สิ่งที่รับใช้ชาติคืออันนี้ฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
คืออะไรฮะ
รับใช้นาย
รับใช้นาย
และเมียนาย
เมียนายเหรอคลิปที่เขาอัดเอาไว้ฟังในคลิปเลยเขาบอกเขาระบายความอัดอั้นในใจ
ค่ะ
นี่นะครับ ชีวิตพลทหารนะครับ ดูครับต้องมาทำอะไรบ้างครับ ต้องมาซักกางเกงในเสื้อในให้เมียนายนะครับแล้วต้องมาพับใส่ตะกร้านะครับดู นี่นะครับ ของจริงนะครับ ไม่จับไม่ได้ครับเพราะยังไงต้องจับต้องพับอยู่ดีดู เป็นกางเกงในเมียนายนะโอ้โห
นี่ฮะเขาโชว์ทั้งชุดชั้นในเสื้อในกางเกงในอ่ะบอกนี่ของเมียนี่ของผัวนี่ของนายนี่ของเมียนาย
ค่ะ ค่ะ
ผมยังไงเนี่ยดูท่าจับผมดูรังเกียจนะแต่ว่ายังไงก็ต้องจับเพราะผมต้องพับ
ค่ะ
นี่คือความในใจฮะ คุณผู้ชมล่าสุดเรามีโอกาสได้คุยกับแซม แซมเรียกเป็นนามสมมติเนาะเขาอัดคลิปนี้ลงแล้วเขาก็บอกว่าผมเองเนี่ยรู้สึกว่าผมต้องมารับใช้ชาติแต่มันไม่สมเกียรติชายชาติทหารเหมือนผมเอาเป็นทหารเนี่ยไปเป็นขี้ข้าไปเป็นทาสผมไม่เห็นด้วย
ค่ะ
ถ้าเอาผมไปเข้าเวรยามไปอยู่ตามค่ายไปยืนเวรอันนี้เข้าใจว่าเป็นทหารแต่เอาผมไปพับกางเกงในเสื้อใน ผมเหมือนไปเป็นขี้ข้าเหมือนไปเป็นทาสฟังเสียงฮะ
ที่เราออกมา
ลงได้ครับแต่ว่าพอผมนึกขึ้นได้ทีไรใช่ไหมครับผมก็รู้สึกแบบ โมโหทุกทีเลยแบบว่าต้องไม่ทำอะไรแบบนี้ใช่
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นนานหรือยังคะคุณพี่
ไม่นานเนี่ยครับผมขอพูดอย่างนี้ก่อนแต่ผมไม่ขอช่วงไม่พูดช่วงระยะเวลานะครับผมกลัวแบบว่า มันจะ มีเขาเรียกว่าอะไรมีผลกระทบอะไรเงี้ยครับ
ได้ที่เราออกมาเปิดเผยนี่เราอยากบอกอยากเผยถึงความรู้สึกอะไรยังไงบ้างคะพี่เล่าได้นะ
คือผมอ่ะ ไม่เห็นด้วยกับการที่เอาทหารมาเป็นขี้ข้าแบบนี้ครับเขาเรียกว่าทาสเลยก็ได้ คือผมไม่เห็นด้วยคือจะใช้งานเอาไป เข้ายามตามแบบว่าค่ายต่างๆเนี่ยอันนี้ผมก็ยังพอเข้าใจอยู่เพราะทหารเนาะผมเข้าใจแต่ว่าการเอามาใช้แบบว่าเรื่องส่วนตัวเนี้ยผมไม่เห็นด้วยใช่แล้วคือผมออกมาเผยแพร่ผมไม่อยากให้ มีการนำทหารไปทำแบบนี้อีกใช่ก็คือ
ความรู้สึกเขาบอกเขาเหมือนมาเป็นขี้ข้าแล้วจริงๆเนี่ยเขาบอกค่ายมากับเราด้วยนะฮะบอกเป็นภาคตะวันออกแล้วกันจริงๆรู้ชื่อค่ายรู้จังหวัดรู้ยันชื่อนายบอกยศตำแหน่งเป็นผู้กอง
ค่ะ ค่ะ
คนที่ต้องไปรับใช้เราก็รู้ชื่อเป็นเมียผู้กอง
ค่ะ
วันนี้เองโฆษกกลาโหมใช่ไหมถึงขั้นต้องออกมาชี้แจง
ใช่ค่ะ ก็คือทางด้านของคุณจิรายุทธห่วงทรัพย์ค่ะก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันนะคะคือบอกว่าได้เห็นจากข่าวนี่แหละและขอเวลาตรวจสอบหน่อยละกันว่ามาจากหน่วยงานไหนแล้วก็จะเอาเรื่องนี้ไปเรียนกับผู้บังคับบัญชาเหล่าทัพนั้นอีกทีหนึ่งเพื่อตรวจสอบรายละเอียดต่อไป แต่เห็นแค่คลิปเนี่ยบางทีมันก็ฟันธงไม่ได้เนาะว่าเป็นข้าราชการหน่วยงานไหนหรือว่าจะเป็นพลเรือนไหนก็ตามค่ะแต่พอเห็นคลิปแล้วรู้สึกไม่สบายใจเพราะว่าก่อนหน้านี้กลาโหมเขาก็เน้นย้ำอยู่แล้วว่าต้องปฏิบัติกับทหารทุกคนอย่างมีเกียรติค่ะ